จะพาท่านผู้ชมนั่งรถกินลมชมวิวไปเที่ยวสะพาน มิตรภาพไทยลาวนะครับ เช้านี้อากาศดีดีนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปนั่ง รถกินลมชมวิวนะครับ ก่อนที่จะถึงสงกรานต์โอ้สงกรานต์ปีนี้ คงจะสนุกสนานน่าดูนะครับ สำหรับจังหวัดบึงกาฬนะครับ อากาศก็เย็นเริ่มเย็นนะครับ ฝนก็ตกลงมาบ้างแล้วล่ะนะครับ พาท่านผู้ชมนั่งรถกินลมชมวิวไป เที่ยวด่าไปเที่ยวสะพานนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะอยู่ในถนนหมู่บ้านอยู่นะครับ ยังไม่ได้ออกถนนใหญ่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆก่อนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ออกถนนใหญ่แล้วล่ะ นี่เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนินด่าน เนินด่าน ท่าบักท่าโบ๊ทนะครับ บ้านพันลำนี่เองนะครับท่านผู้ชม นี่เลย รถกำลังจะออก ลงแพก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็นหมู่บ้านพันลำนะครับ ขับรถช้าสั่นนะครับท่านผู้ชมเลยกล้องก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษขออภัยแฟนคลับด้วย นะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ ชมบรรยากาศไปช้าๆก็เลย รถก็เลยดูแล้วก็สั่นนะครับ กล้องก็เลยสั่นเลยนะครับ เป็นที่โช้คไม่ดีไหมล่ะหรือยังไงถึงสั่นรถก็ อากาศก็พอเที่ยงเที่ยงมาก็ร้อนนะครับท่านผู้ชม อันนี้ยังอยู่ในพื้นที่บ้านพันลำอยู่นะครับ พอฝนตกลงมาก็ใบไม้ใบอะไรก็เขียวชอุ่มโอ้น่าดูน่าชมนะครับ ฝั่งทางขวามือก็ของเทศบาลเขาคงทำร่องระบายน้ำหรือไงกำลังขุดกำลังแต่งกันใหญ่เลยนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้ก็มาสู่ถนนใหญ่แล้วนะครับ โอ้แล้วมุ่งหน้ามุ่งตาไป สะพานโน่นนะครับ รถก็ยังไม่ไม่หนาแน่นเท่าไหร่เพราะมันยังเช้าอยู่นะครับก็ไม่เช้าเท่าไหร่นะครับแปดโมงกว่าๆนะครับ เที่ยวที่ไหนไม่สนุกสนานมาแล้วครับเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬมีที่เที่ยวเยอะแยะเลยนะครับวัดอาหง ภูทอกนะครับ ภูทอกอีกหน่อยก็ตรงนี้ด้วยนะครับตรงสะพานเนี่ยนะครับเที่ยวด่านสะพานเที่ยวสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับนี่ก็ปีหน้านะครับถ้าสงกรานต์ ไม่เสร็จก็โน่นนะครับเพราะที่นี่เข้าพรรษาออกพรรษาออกเข้าพรรษานี้แน่นอนเลยครับมาเที่ยวได้เลยนะครับแต่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้น่าจะเปิดแล้วล่ะนะครับ โน่นมองเห็นไกลๆก็สะพานแล้วนะครับ ขวางหน้าขวางตากัน จะเป็นแบบนี้ตลอดชั่วนาตาปีแล้วนะครับสำหรับแต่ก่อนก็ยังไม่มีนะครับเป็นป่าเป็นอะไรอยู่นะครับ โอ้ก็ผ่านมาตั้งหกปีแล้วมันเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะครับ เลยตรงนี้ไปก็จะเป็นสะพานห้วยผาคางนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับฝั่งทางด้านทิศตะวันออก สำหรับสะพานห้วยผาคาง แล้วก็ แมนิเออร์เมนิเออร์อะไรก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ กัน กันเป็นสองสะพานนะครับทาง ทางด้านทิศเหนือแล้วก็ทางด้านทิศใต้นะครับสะพานจะไม่ติดกันนะครับ นี่เลยนะครับเมนิเออร์มืออะไรก็ติดเรียบร้อยนะครับอีกหน่อยก็คงเปิดรถให้ให้รถวิ่งนะครับ นี่ยังเหลืออยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนิดหน่อยนะครับไม่รู้จะเสร็จก่อนสงกรานต์ไหมล่ะกำลังทำงานกันอยู่คนงานนะครับ โน่นสะพานขวางหน้าอยู่โน่นเลยครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่บึงกาฬบริคำไซเนี่ยนะ <coughs> เขาบอกว่าสวยนักสวยหนาว่างี้นะ <coughs> ราวรั้วก็โอเคแล้วนะครับสำหรับรั้วหรือราวสะพานเนี่ยนะ <coughs> เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างข้างนอกจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้นั่งรถ ก็เลยไม่ ชัดเท่าไหร่เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงข้างล่างเลยนี่เลยนะครับ นู่นลงน้ำโขงนู่นเลยครับท่านผู้ชม ก็ชนกันหมดแล้วล่ะนะครับสำหรับในแนวน้ำโขงนะไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่ทำรั้วเหมือนกับตรงนี้ครับ สำหรับตัว สะพานในลำน้ำโขงนะ <coughs> ตอนนี้ก็รั้วก็ฝั่งใต้ล่างตะวันออกก็โอเคแล้วนะครับเสร็จไปจนถึง ริมโขงแล้วนะครับ เอาอยากจะให้ท่านผู้ชมดูว่า ท้องสะพานจะรถห่างกันเยอะไหมนะครับ ห่างกันนะครับท่านผู้ชม ห่างกันมากเลยรถวิ่งไปมาได้สะดวกสบายเลยนะครับ โน้นก็ด่านมานะครับด่าน ด่าน ทางขึ้น มามาเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับรั้วหรือราวเนี่ยนะเป็นราวหรือรั้วล่ะนะครับ อาจจะเป็นราวสะพานมากกว่านะ มันไม่ใช่รั้วนะ ก็แล้วแต่ใครชอบจะเรียกยังไงก็ได้จะรั้วหรือสะพานราวก็โอเคครับ ลงแม่น้ำโขงโน่นเลยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ก่อนวันสงกรานต์แค่นั้นเองนะครับมาดูสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซขาลบกินลมชมวิวเที่ยวสะพานนะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมดูดู ห่างกันไหมเป็นเมตรๆนะ รถตรงนี้ก็ เป็นเมตรเลยนะครับ คนก็ว่ามันต่ำมันเตี้ยไม่ใช่นะครับสำหรับสะพานตรง <coughs> ถนน สองหนึ่งสองเนี่ยนะก็สูงมากเลยครับ <coughs> รถทัวร์รถอะไรรถสองชั้นตัวสองชั้นก็ไปได้นะครับสูง อ่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้า ครับ